ถือเป็นอีกหนึ่งรางวัลสุดปังที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับชาวครีเอเตอร์นะคะ ดาราและก็ศิลปินต่างๆอย่างมาก เมื่อ LINE Stickers นะคะจัดใหญ่กับงานประกาศรางวัล LINE Stickers Awards สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเชิดชูเกียรติและสร้างแรงบันดาลใจนะคะให้กับครีเอเตอร์ดาราและก็ศิลปิน เจ้าของผลงานลายเส้นสติกเกอร์ยอดเยี่ยม ที่ไม่เพียงแค่โดดเด่นในด้านความคิดสร้างสรรค์นะคะ แต่ยังได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเยี่ยมจากผู้ใช้งานไลน์ทั่วประเทศ ถือเป็นพลังบวกที่จะช่วยยกระดับผลงานอย่างต่อเนื่องนะคะ และส่งมอบประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้นแก่ผู้ใช้งานไปเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยภายในงานนะคะ นอกจากจะมีเซอร์ไพรส์ให้ได้ยิ้มกว้างกันอย่างต่อเนื่อง ด้วยโชว์พิเศษจาก สาม ศิลปินหนุ่มชื่อดังนะคะ เจมีไนน์-โฟร์ท และก็ไมกี้ปณิธาน ที่มาสร้างสีสันและก็ความบันเทิงให้กับผู้เข้าร่วมงานทุกคนแล้วนะคะ ทางสติกเกอร์ไลน์นะคะ ยังได้ปิดพื้นที่ลานอีเดนนะคะ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เนรมิตให้เป็นโลกแห่งความคิดสร้างสรรค์นะคะ ให้แฟนๆสติกเกอร์ได้ใกล้ชิดกับแมสคอตคาแรคเตอร์สุดเลิฟอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ตื่นเต้นครับผม มาในฐานะตัวแทนแก๊งดวงใจเทวพรหมครับ รู้สึกแปลกๆ <laughs> ไม่เคย คือผมไม่เคยมีหน้าอยู่บนสติกเกอร์มาก่อน แล้วก็เอาจริงๆผมขอขอบคุณมากๆ วันนี้ดีใจมากๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับรางวัลกลับไปนะครับผม แต่ว่าขอขอบคุณเสียงโหวตแล้วก็กำลังใจทุกๆท่านที่ส่งมา แล้วก็ยังคิดถึงละครของพวกเราอยู่ครับผม จริงก็ชอบชีวิตประจำวันนะครับผม เพราะว่าผมก็ ที่นำเสนอในโซเชียลส่วนใหญ่เป็นไลฟ์สไตล์แหละครับ
อืมอย่างเมื่อกี้บอกปีนี้อยากมีบ้าง มันน่าจะมาได้แล้วนะสำหรับเราอ่ะ
ก็เลยเขาบอกว่าปีปีนี้ไม่ได้รางวัลไม่เป็นไร
อ่า
ปีนี้ก็ทำสติกเกอร์ แล้วปีหน้าก็เอารางวัล
ปึ๊บ เอาใหม่เหรอเออ
ผมชอบใช้ตัวแซลลี่อ่ะรู้จักแซลลี่ไหมแซลลี่ ผมเพิ่งรู้ว่าเขาไม่ใช่เป็ด
เอ้า
เขาเป็นไก่
แล้วตอนแรกเรารู้ว่าคิดว่าเขาเป็นเป็ดไป
ผมนึกว่าเป็นเป็ดมาตลอดเลยครับ
อ่า
แต่จริงๆแซลลี่เป็นลูกเจี๊ยบ
อ่า
น่ารักมากๆ ผมชอบแซลลี่
อ๋อตัวเหลืองๆอะนะ
ใช่
อ่าแล้วใช้อารมณ์ไหนลูกเจี๊ยบ
อารมณ์แบบ มึนๆ อารมณ์มึนครับมึน
นะ
มึน
มึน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  เหมือนเป็นตอนนี้
ใช่ ใช่ครับ ใช่
อ่ะให้ฝากไว่าถ้าปีหน้าไมกี้ปีนี้มีไหมปีหน้ามาชิงแน่
ก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้สติ๊กเกอร์ไลน์ก็ฝากบอกด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณอาขอบคุณอีกครั้งแล้วกันครับสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจแล้วก็ผม แค่ได้แบบว่าเข้าชิงก็ดีใจมากแล้ว สำหรับรางวัล
เออ
Line Sticker Award Group อะไรเขาเรียกว่ากรุ๊ปใช่ไหมกรุ๊ปดวงใจเทวพรหม
ไมกี้ เออ
ก็ถ้ายังคิดถึงละครก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางสาม plus นะครับ จุ๊บๆ
ครับก็ดีใจมากเลยก็รางวัลที่ได้ก็มาจากการสนับสนุนของ ของแฟนคลับนะครับที่ซื้อสติกเกอร์กันขึ้นมา แล้วก็อ่าขอบคุณ LINE Sticker Award ด้วยนะครับที่มอบรางวัลให้ครับ
อืม
ดีใจมาก moment ไหนเจมีไนน์
ครับผมก็ทำอะไรก็ได้ที่อยากทำครับ
เออ
อยากเอ่อเรียกอะไรอะอยากทำแบบให้ให้คนใช้คำไหนอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าโอเคนะคะอะไรอย่างเงี้ยทำทำโอเค สมมุติว่ารับทราบครับก็แบบโย่อย่างเงี้ย
เป็นไม่ใช่อ่าอันนี้อันนี้น่าจะเป็นอ่า My Love Makeup
คอนเสิร์ต อ่าอ่ะ
ใช่ก็จะเป็น character ในตัวละครอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยอ่าครั้งหน้าอาจจะเป็นอ่าอะไรนะ Ticket to Heaven ครับก็อาจจะเป็นแบบว่า dark dark หน่อยเออน่ากลัวน่ากลัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้
อืม
คำว่าฮอป
ฮอปฮอป
ใช่
อ๋อฮอปซึ่งที่ที่เป็นที่เป็น เอ็ม วี พี ใน X ตอนนี้เหรอ
ใช่ ฮอปแล้วก็ทำมาก
อ่า
ผม ชื่อว่าอะไรนะไอตัวที่มันเป็นแบบว่าตัวสีขาวๆที่ได้รางวัลน่ะ
อ๋อที่อย่างเงี้ยเหรอ
ดึงดึงๆอะอะไร
อ่า
เออใช่ผมว่าพวกเราสองคนเหมาะกับไอตัวนั้นมากเลย
อ่า เราต้องอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวเราไปใส่คอสเพย์นั้น
ที่มันแบบเออที่มันแบบเลื้อยๆดึงๆอะไรเงี้ยเออใช่น่ารักดี
เอา เอามาพอปีนี้แล้วรางวัลแล้วเราสามารถยื่นเรื่องได้ว่าทำได้
ได้เดี๋ยวจะไปแจ้งพี่ถาครับว่าจะทำ
ยังมีฐานได้ด้วย
ยังไม่ได้เลย
ใช่จะแจ้งพี่ถาใช่ว่าจะทำ
เท่จัง
เออไปงั้นฝากครับถ้ามันมีเจมีไนน์โฟร์ทว่ายังไง
ครับผมก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับผมก็ดีใจมากเลยที่ได้รางวัลนะครับผมก็เดี๋ยวให้มาอุดหนุนกันอีกนะครับรอซีรีส์เรื่องหน้าหรือไม่ก็รอโปรเจกต์พิเศษนะครับก็จะมีให้ทุกคนได้ได้ซื้อกัน
และสำหรับแฟนๆ LINE Sticker ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ LINE Official Account at line sticker th ได้เลยนะคะ